มาดูเมนูต่อไปกัน ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้ดูขนาดตัวเลยเนี่ยทุกวันนี้ <laughs> ตลก ออกช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดอสมท แล้วก็รายการของในหลวงจะขึ้นขึ้นหน่อย เออฉันมีอะไรแล้วจะฟัง ทำไมถึงให้ King Power ทำวะ แล้วมีเอาตาคุดไปติดอะเหมือนกับว่ากำลังนั่งคิดอยู่โหแม่งเหยียบหน้ากูจริงๆเลย <laughs> ประมาณเนี้ย เออทำไมต้องให้มันทำด้วยวะไม่เข้าใจเลยวะ หมายถึงว่าทำห้างพวกเนี้ยขึ้นมา อืม แล้วแบบว่าเอาคนเป็นบริหารอะไรแบบเนี้ยประมาณว่า รัฐบาลกำลังคิดเรื่องภาษีอากรคือประมาณว่าต่อให้เราต่อให้ในหลวงไม่ทำก็ต้องให้เรียกว่าภาษีอากรเนี่ยหรอ เรียกว่าผู้เสียภาษีรายได้ บุคคล <laughs> ตอแหลไหมไม่รู้หรอกเรื่องนี้อันนี้คือมีไม่ได้ตอแหลจ้ะ ไม่ได้ไม่ได้ตอแหลนะจ๊ะ มันมันค่อนข้างที่จะโอ้โหขาวคนหวานมันกะทิใช่ไหม เฮ้ย ผ้าฉันจะเอามาเช็ดเท้าไงเรื่องของเรื่องฉันจะเอามาเช็ดเท้าเวลาที่ฉันขึ้นบ้าน อืม อันนี้คือ มันลดสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสาคูเปียกข้าวโพดคุณเก๋ เก๋ด้วยนะ ชื่อเก๋คุณเก๋ เราจะมาชิมว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า อืม สาคูเปียกข้าวโพด อืม ไม่น่าเขาถึงขายได้นะแม่ พวกนี้มันจะหวานหมดเลยไม่จืดหรอก อืม ขนมมันหวาน อืม ถ้าลดความอ้วนก็ เปลี่ยน channel นิดนึง channel ที่เหมือนตอนเด็กๆอะสาคู อืม ก็แบบเพื่อจ้ะ เจนเจสาคูข้าวเปียก ถ้าคุณชอบไปหาไม่มีทางกินแบบนี้เลยฉันอะ หนึ่ง ฉันไม่กิน ไม่เห็นความจำเป็นว่าต้องช่วยมันอะไรแบบนี้มาก ติดกับรสนิยมเดิม อ่า ไม่ค่อยดี ร้านสะดวกซื้อไม่ค่อยดี เพราะถ้าสมมติ หก หกล้านคน เลือกทำสาคูให้เปียก แล้วก็ส่งขายในเดอะมอลล์ เป็นไปได้ปะ <laughs> ไม่มีใครขยันหรอกมั้ง <laughs> คนที่ทำพวกนี้ต้อง สะอาดนิดนึงนะ แบบว่า มีขาวหน่อยอะ แล้วก็ กันเสมหะนะ ใช่ปะ ประมาณนี้ปะ ให้ ให้ทำแบบนี้เราคิด ใช่ไหม มันเหมือนมันจะหก หกไม่ได้เลยว่าห้องเราห้องเราเฮ็ดเด็ดต่อ น้ำยาฆ่าเชื้อโรค อืม เราจะไม่กินเราเจอเนี่ยตู้เย็น <laughs> เพราะว่าเราจะเอาแตงกวาไอ้ เอามะเขือเทศมาให้ยูก้าเรากินลูกใหญ่ๆอ่ะแทะไม่เหลือเลย มะเขือเทศลูกใหญ่ มันกินมะเขือเทศลูกใหญ่นะ